three Minutes Diecast วันนี้พบกับ Raijin Express นะครับ รถบรรทุกแต่งสุดเท่แบบสไตล์ญี่ปุ่น เรื่องราวของรถคันนี้จะเป็นยังไง มาลองฟังกันดูครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ Raijin Express คันนี้เป็นรถที่ออกมากับชุด Hot Wheels Art Cars ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะครับ ด้านข้างของรถเนี่ยเป็นรูปมังกร แล้วก็มีคำภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าริวนะครับ ที่แปลว่ามังกร ซึ่งก็เป็นการระลึกถึงคุณริวอาสดะนะครับ ผู้ซึ่งออกแบบรถคันนี้ บนรถก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ryu's Ride ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นตัวบอกว่ารถคันนี้ออกแบบโดยคุณริวอาสดะ อ่ะได้เวลาแกะกันแล้วครับ Raijin Express คันนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นรถสไตล์ DEKOTORA นะครับ ที่มันมาจากคำว่า Decoration Truck หรือรถบรรทุกแต่ง ก็เป็นรถที่นิยมกันในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยบริษัทโทเอได้ปล่อยภาพยนตร์นะครับ เกี่ยวกับคนขับรถบรรทุกออกมา แล้วก็รถบรรทุกในหนังเนี่ยก็มีการตกแต่งคล้ายๆกับรถแบบนี้นะครับทำให้กระแสความนิยมของการตกแต่งรถบรรทุกเนี่ยกระจายไปทั่วญี่ปุ่นครับอ้าวแล้วทำไมรถคันนี้ถึงชื่อว่า Raijin Express นะฮะ ไรจินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อของเทพเจ้าพายุและสายฟ้าของญี่ปุ่นนะครับ เขาก็เลยมองว่ารถคันนี้หัวมันระเบิดออกเหมือนกับมีพายุพุ่งออกมานะฮะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Raijin Express ครับ Raijin Express ออกคันแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยออกมาเป็นลายภูเขาไฟฟูจิกับดอกซากุระ แล้วก็คลื่นยักษ์สึนามินะครับ ออกมาสองสีเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับ ซึ่งก็ดูสวยทั้งคู่เลย นี่นะครับ ตัวฐานก็เป็นคนละสีด้วยเช่นเดียวกัน บนรถมีตัวหนังสือเขียนว่า Hot Wheels ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีชื่อคุณริวเขียนอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนี่นะครับ ทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษฮะ ใครชอบรถบรรทุกแต่งเท่ๆสไตล์แบบ DEKOTORA แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปจัดหากัน Raijin Express นะครับ จาก Hot Wheels ในปีนี้เนี่ย Raijin Express นะครับ ยังมีออกมาอีกสีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเห็นสีแรกคือสีฟ้านะครับ จะมีสีที่สองออกมาก็คือเป็นสีทองนะฮะ ก็จะเป็นลายมังกรทองนะครับ จากตรงนี้ที่เป็นมังกรฟ้า ก็รอชมกันได้นะครับ อันนี้เราเทียบกันให้ดูรถปีที่แล้วกับรถปีนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวลายก็แตกต่างกัน แล้วก็สีสันต่างๆของรถก็แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็เก็บให้ครบทุกคัน ครบทุกสี ครบทุกปีดีกว่าครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ใครอยากดูอะไรรีวิวรถคันไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ